สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Memorandum นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Diablo 3 นะครับ Reaper of Soul Patch 2.6.9 นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะบิวนะครับเซตใหม่ของ Demon Hunter นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ฝากรบกวนกด Subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา สำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมบิวนะครับ ผมมีไลฟ์นะครับทุกวันเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ สามารถมารับชมกันได้ทางช่อง YouTube Channel นี้นั่นเองนะครับผม เอาละเซตใหม่นะครับของ Demon Hunter ที่ออกมาใน patch นี้นะครับ มีความเก่งกาจมากๆนะครับ ซึ่งชื่อย่อมันเนี่ย ถือว่า เหมาะกับเซตนี้มากๆเลยนะครับ ก็คือชื่อจริงๆเนี่ยมันชื่อว่า Gear of Dreadlands นะครับ ชื่อย่อก็จะเป็น GOD นะครับ หรือว่า God นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า God สมชื่อเซตจริงๆนะครับ มาดูที่ความสามารถโบนัสเซตกันก่อนนะครับ โบนัสเซต2ชิ้นของ Gear of Dreadlands นะครับ บอกว่า เราจะได้รับนะครับ buff ที่ชื่อว่า Momentum นะครับ เมื่อเราโจมตีด้วย Primary Skill นะครับ Primary Skill คืออะไรนะครับ Primary Skill ก็คือสกิลจำพวกนี้ครับมันจะอยู่ในหมวดของ Primary เห็นไหม Primary นะครับ แล้วก็จะมีสกิลทั้งหมด 5 สกิลนะครับ ถ้าเราใช้สกิลจำพวกนี้โจมตีนะครับ เราจะได้รับ buff Momentum นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมใช้ Hungering Arrow นะครับ เมื่อตี buff Momentum จะขึ้นมา 4 วิเห็นไหมครับ ถ้ายิงอีกก็เพิ่มอีก 4 วิ ยิงไปเรื่อยนะครับ 4 วิ 4 วิเรื่อยๆนะครับ นี่คือการทำงานของเซตนะครับ กับ buff Momentum นั่นเอง ทีนี้ไปดูต่อครับ เขาบอกว่า Momentum เนี่ยจะอยู่ได้สูงสุดนะครับ 20 วินาทีนั่นเองนะครับ ยิงครั้งหนึ่งเพิ่ม 4 วิ อยู่ได้สูงสุด 20 วินาทีนะครับผม และยังเพิ่มความแรงให้กับ primary skill นะครับ 10% นะครับ ต่อจำนวนวินาทีของ Momentum นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่า 10คูณ20 ก็จะได้ 200%นะครับถือว่าแรงมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการ buff skill primary skill นะครับ โบนัสเซต4ชิ้นนะครับบอกว่า ขณะที่เรา strive นะครับ strive คือสกิลอะไรนะครับ strive คือสกิลนี่ครับ อันนี้คือสกิล strive เป็นการกราดยิงนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าในขณะที่เรากำลัง strive อยู่นะครับ แล้วโจมตีโดน monster นะครับ มันจะทำการยิงนะครับ ยิง primary skill สุดท้ายนะครับ ยิง primary skill สุดท้ายที่เราใช้ไปก่อนหน้านี้นะครับ แบบอัตโนมัติใส่ monster นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรายิงเฉยๆ ไม่มีมอนเนี่ยมันก็จะไม่ยิง แต่ถ้ามันเจอมอน มันก็จะยิง auto นะครับสกิล primary skill ออกไปนั่นเองนะครับผม เป็น primary skill สุดท้ายที่เรายิงนะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้ primary skill มากกว่า 1 สกิลนะครับ อย่างเช่นผมใช้ Hungering Arrow กับEntangling Shot นะครับ แล้วผมยิงไอ้นี่ไปก่อน ยิง Entangling Shot ไปก่อน แล้วผมมายิง Hungering Arrow ทีหลัง หมายความว่ามันจะ auto ยิง Hungering Arrow นั่นเอง เพราะมันเป็นสกิลสุดท้ายที่เป็น primary ที่ผมใช้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ยังได้รับนะครับกัน damage 60% นะครับ ในขณะที่เรากำลัง strike อยู่หรือว่ายิงกราดอยู่นั่นเองเนาะ แล้วก็จะอยู่ได้เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับหลังจากเราหยุดยิง นั่นหมายความว่าขณะยิงเนี่ยกัน damage 60%แล้วพอหยุดยิงเนี่ยนับ 1-5 นะครับก็คือ 5 วินาทีนะครับหลังจากนี้ก็คือจะกัน damage ต่อไปนะครับ 60%เนี่ยจะกัน damage ต่อไปเป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเองเนาะก็คือเหมือนยื้อนะครับให้เราแบบ ได้มีการ damage นะครับในช่วงที่เราไม่ได้ยิงหรือว่าโดนล็อกขาอะไรพวกนั้นนะครับ อ่ะถัดมานะครับ เซต4ชิ้นโบนัส 4 ชิ้นยังไม่หมดนะครับยังได้โบนัส 8% Movement Speed อีกต่างหากนะครับตามจำนวนวิของโมเมนตัมนั่นเองนั่นหมายความว่า 8% เนี่ยจะคูณวิของโมเมนตัมนั่นเองถ้าเรามี 20 วิก็เอา 8 ไปคูณ 20 นะครับก็ได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ160% นะครับ Movement Speed นั่นเองนะครับทำให้วิ่งเร็วมากๆนะครับเป็นเซตที่ยิงแรงวิ่งเร็ว auto ทุกอย่างเลยนะครับเป็นคล้ายๆกับเซตของ Barbarian Whirlwind เลยนะครับแต่เป็นการยิงไกลนั่นเองนะ โบนัสเซต6ชิ้น น้อยมากๆมีแค่บรรทัดเดียวนั่นก็คือ primary skill ของเราจะยิงแรงขึ้น 10,000% นะครับแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับมีแค่นี้ skill จะเห็นว่าเซตโบนัสเซต2ชิ้น4ชิ้นเนี่ยจะดูค่อนข้างเยอะดูค่อนข้างอลังการมากๆนะครับสุดท้ายจะมา buff damage ที่เซต6ชิ้นนั่นเองคือ buff ให้แรงขึ้นมากๆคือ 10,000% นะครับอันนี้คือ Gear of Dreadlands นั่นเองนะครับ Gear of Dreadlands นะครับมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับคือ 6 ชิ้นถ้วนๆเลยไม่มีชิ้นอื่นไม่มีสร้อยไม่มีอะไรเลยนะครับก็เป็นถุงมือเกาะไหล่หมวกเสื้อนะครับกางเกงรองเท้าแค่นั้นนะครับ6ชิ้นเท่านั้นเลยนะส่วนเซตที่ผมใช้เนี่ยก็ใช้ทั้งหมด 6 ชิ้นเลย ไม่ได้ใช้แหวนโรเซตใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้ตามนี้นะฮะ ทีนี้ มันจะมี ในส่วนของหน้าไม้นะครับที่ผมจะแบงค์ไว้ก็คือหน้าไม้ข้างหนึ่ง นะครับบิวผมอ่ะจะใช้เป็นหน้าไม้คู่นะครับก็คือถือหน้าไม้สองข้างใครที่จะใช้แปลกแหวกแนวกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีซองธนูใส่ได้นะครับสามารถใส่ซองธนูกับหน้าไม้ข้างหนึ่งก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าไม้คู่เนี่ยมันได้เปรียบตรงที่ว่าเราสามารถใส่ gem นะครับใส่ gem ได้2เม็ดนั่นเองนะครับแล้ว gem ที่ใส่อาวุธเนี่ยจะเป็น critical damage นั่นเองนะครับ 130% นะครับถ้าใส่2ข้างก็เป็น 260% พอดีผมก็เลยเลือกเป็นหน้าไม้คู่นะครับ หน้าไม้ข้างหนึ่งที่ผมใส่ตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าไม้ที่สามารถแทนกับอะไรก็ได้บางคนจะใส่วาล่านะครับวาล่าคือหน้าไม้แบบไหนล่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าวาล่าหน้าไม้เป็นแบบไหน ผมน่าจะมีเก็บไว้อยู่นะครับ นี่คือหน้าตาของ วาล่านะครับ ความสามารถคือ Strike Projectile เนี่ยจะทะลุเป้าหมายนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเรายิงด้วย Strike เนี่ยมันจะยิงธนูออกมานัดหนึ่งนัดหนึ่งถูกไหมไอ้นัดนั้นเนี่ยจะทะลุเป้าหมายไปนะครับ โอเคไหม อันนี้คือความสามารถของวาล่าแล้วก็อีกหนึ่งหน้าไม้ที่นิยมใช้กันก็คือ Fortress Ballista นะครับ เมื่อเราโจมตีนะครับ เราจะได้ shield นะครับ ได้โล่มากัน damage นะครับ สูงสุดเนี่ย 3%ของ max พลังชีวิตนะครับ เก็บได้สูงสุด 10 stack ก็หมายความว่า 30%ของ max พลังชีวิตนั่นเองนะครับ ถ้ามีล้านหนึ่งก็ได้โล่มา 300,000 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งหน้าไม้เนี้ยถ้าจะใช้จริงๆ ผมแนะนำให้ใช้คู่กับสร้อย ที่เป็นสร้อยเราโดน damage แรงขึ้น 50% นะครับในฮิตแรกนะครับ แล้วก็เราทำ damage แรงขึ้น 100%นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาว่าผมมีไหม มีเก็บไว้อยู่นะครับ อันนี้นะครับใส่สร้อยอันนี้ได้นะครับ เพราะว่า โล่เนี่ยมันจะนับเป็นการดูดซับ damage ไม่ถือว่าเป็นการที่เราโดน damage เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่โดน damage เรายังทำ damage ได้ 100% อยู่เรื่อยๆนะครับถ้า damage ไม่แรงจนเกินไปจนเข้ามาถึงเลือดนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น Favor of Time ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เป็นทางเลือกนะครับ ว่าเราจะใส่สร้อยตีแรงหรือจะใส่สร้อยที่ pylon มีระยะเวลานานขึ้น 2 เท่าเลือกเอานะครับ ถ้าใส่ Favor of Time เรากดเสาใหญ่หรือที่เราเรียกว่า pylon จะอยู่ได้นานขึ้น 2 เท่านะครับ ซึ่งนานมากๆผมว่าสร้อยนี้เป็นสร้อยที่ค่อนข้างดีนะครับ ใช้ได้หลายสถานการณ์ แต่ถ้าเกิดจะใส่สร้อยแรงต้องใส่ผมคิดว่าใส่คู่กับ บาริสต้าจะดีกว่านะครับ ก็ลองเลือกเอาแล้วกันเนาะ ทีนี้ อีกข้างหนึ่งนะครับธนูอีกข้างหนึ่งที่จะต้องใส่แน่ๆก็คือ Dawn นะครับ Dawn เนี่ยเอามาลด skill cooldown Vengeance นะครับ skill Vengeance นะครับ skill Vengeance คือ skill อะไรนะครับคือ skill แปลงร่างนะครับVengeance skill นี้เวลากดใช้เราจะแปลงร่างเป็นแบบนี้นะครับจำไว้ว่า skill จำพวกแปลงร่างทั้งหลายทั้งแหล่ของทุกอาชีพนะจะทำให้เรานะครับกัน CC ทุกอย่างนะครับไม่โดนล็อกขาไม่โดนแช่แข็งไม่โดน stun ไม่โดนอะไรเลยที่เป็น CC ไม่โดน slow ไม่โดนอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น skill แปลงร่างมันดีมากๆนะครับแล้ว cooldown เนี่ย 65% นั่นทำให้ผมกดได้เรื่อยๆยังไม่หมดเลยกดได้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น Dawn สำคัญมากๆนะครับ มาที่แหวนกันบ้างนะครับแหวนเนี่ยผมจะใช้เป็นแหวนคู่แหวนเซตนะครับมีชื่อว่าโฟกัสกับเลสเทนนะครับเลสเทน โฟกัสกับเลสเทนนะครับ เป็นของคู่ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าในขณะที่เรา ยิง Strife เนี่ย เราจะติด buff แหวนหนึ่งข้างนั่นก็คือบวก damage มา 50% แต่ในขณะเดียวกันในขณะที่เรา Strife อยู่เรื่อยๆเราจะยิงธรรมดาด้วยนะครับจะเห็นว่าผมยิงธรรมดาไปด้วยจะเห็นว่าผมหยุด ตัวจะหายเป็นสีดำไปแวบหนึ่งเห็นไหมอันนี้คือการที่ผมยิงธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น มันทำให้ผมติดแหวนทั้ง 2 วงนะครับ แหวนข้างหนึ่งบอกว่าถ้าเราใช้ skill จำพวกที่เสีย mana จะได้รับโบนัส damage 50%และถ้าเกิดใช้ skill จำพวก generate mana นั่นก็คือ skill primary skill นั่นเองนะครับ ก็จะได้มาอีก 50%นั่นหมายความว่าผมจะได้โบนัส damage มา 100%ทันทีนะครับเป็นแหวน combo ที่ค่อนข้างดีนะครับโฟกัสกับ Resistance นะครับอ่ะเข็มขัดที่เป็นของที่ดีกับ primary skill มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเข็มขัดที่ทำให้ primary skill ยิงเร็วขึ้น 30%นะครับ แล้วก็ทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ 150-200%เลยนะครับ เป็นของที่ต้องใช้คู่กับเซตนี้แน่ๆนะครับ ชื่อเข็มขัดชื่อว่า Hunter Rad นั่นเองนะครับ ปลอกแขนก็เป็นปลอกแขนที่ใช้กับ primary skill และน่าจะได้ใช้กับทุกๆเซตก็คือเมื่อเราใช้ skill จำพวก generate ค่า mana หรือค่า haste ของเรานะครับ เราจะได้รับ damage ลดลง 40-50%นั่นเองนะครับ เป็นระยะเวลา 5 วินาที นั่นหมายความว่า skill ที่ generate ค่า haste ได้ก็คือ primary skill นะครับจำพวกนี้แหละ จะเห็นว่าเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ มันจะเห็นว่า generate haste นะครับ 4 หน่วยเห็นไหมแต่มันก็มี skill จำพวกที่ถูก buff มากับธนูอะไรจำพวกนั้นนะครับ ที่ทำให้เรา generate ได้จาก skill อื่นๆ อันนั้นก็ถือว่ารวมเป็น generate นะครับ เป็น skill ที่ generate นะครับ ก็ถือว่าใช้กับปลอกแขนนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีนี้เราใช้ primary skill อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้เจ้าตัวนี้จะคุ้มมากนะครับ เพราะว่ากัน damage ได้ถึง 50%เลยสูงสุดนะครับอ่ะทีนี้คงจะเห็นแล้วว่าผมเนี่ยเล่นสาย Hungering Arrow นะครับ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้นะครับ ก็คือซองธนูนะครับ ซองธนูทำให้ Hungering Arrow นะครับทะลุเป้าหมายแบบ 100%นะครับ แล้วก็ทำ damage แรงขึ้นอีก 600%นะครับ เป็นของที่ดีมากๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังว่าทำไมถึงใช้ Hungering Arrow นะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับทำไมถึงไม่ใช้พวก Bolas ทำไมไม่ใช้พวก Entangling Shot อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีเนาะช่องที่2นะครับ เป็นช่องใส่อุปกรณ์สวมใส่ก็ใส่กางเกงนะครับ กางเกง เป็นกางเกงที่ primary skill จะแรงขึ้น 100%นะครับ นั่นคือกางเกงที่ดีที่สุดแล้วนะ เอามาเร่ง damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ สุดท้ายแหวนที่ใส่ในคิวผมใส่เป็น Convention of Element นะครับ แหวนธาตุ เมื่อธาตุ buff มาวนวนมาเนี่ย เมื่อธาตุวนมาเป็นธาตุที่เราใช้กับ skill ซึ่ง skill ผมเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ถ้าธาตุวนมาเป็นธาตุน้ำแข็ง ผมจะทำ damage แรงขึ้นอีก 200%นะครับผมประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็น่าจะครบหมดแล้วเนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนได้ เอาอันนี้ออกนะครับ ไปแทนดอนก็ได้ เอาดอนมาใส่ในคิ้วแทนนะครับ แล้วเอาซองธนูไปใส่ในตัว แล้วก็เปลี่ยนธนูอันนี้เป็นอย่างอื่นก็ได้ จะเป็นธนูใหญ่ หรือว่าจะเป็นหน้าไม้สองมือก็ได้นะครับ แล้วแต่บิวนะครับ แล้วแต่คนชอบเลย ผมไม่ได้ fix นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ดูว่าเป็นแนวทางเฉยๆว่า เฮ้ยแบบนี้ดีหรือเปล่า หรือว่าเราอยากจะได้สไตล์ตัวเองนะครับ ก็ลองบิวกันเองได้เลยนะ อ่ะ ทีนี้ตัดกลับมานะครับ เราจะอธิบายแบบละเอียดละเอียดเลยว่า เฮ้ยทำไม Hungering Arrow ถึงแรงจังเลยนะครับ Hungering Arrow แรงเพราะอะไรครับ แรงเพราะว่า 1 นัดที่เรายิงไปเนี่ย มันจะกลับมาซ้ำเป้าหมายเดิมได้ครับ มันจะชิ่งกลับมาครับ มันจะยิงไปชิ่งกำแพงแล้วก็กลับมาโดนเป้าหมายเดิม นั่นเลยทำให้ Hungering Arrow มีความแรงมากๆนะครับ นี่คือข้อแรกที่ใช้ Hungering Arrow ซึ่งผมลองไปใช้โบลาสแล้วนะครับ โบลาสเนี่ยมี buff มา 2 ชิ้นเลยนะครับ คือ buff ทั้งซองธนูแล้วก็ตัวธนูเองนะครับ คือในการรวบมอนเนี่ยค่อนข้างดีในการทำ damage กับมอนฝูงใหญ่ๆเนี่ยก็พอได้ปานกลางปานกลางนะครับ แต่เทียบกับ Hungering Arrow ไม่ได้เลย Hungering Arrow โดนทั้ง map เลย แล้วก็เคลียร์มอนฝูงใหญ่ๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีกว่าโบลาสอีกนะครับ เพราะฉะนั้นโบลาสเป็นตัวเอ้ย Hungering Arrow เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ หลายคนก็จะมีบิวคู่กับ Entangling Shot นะครับ เพราะว่าธนูของมันเนี่ยทำให้โดน damage แรงขึ้นนะครับสำหรับศัตรูที่ติดล็อกขานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับบิวนะครับ แต่ถ้าใครจะบิวตามนี้ผมจะไม่ใช้ Entangling Shot นะครับ จะเป็น Pure Hungering Arrow เลย จะเล่นง่ายๆนะครับ ก็คือยิง Hungering Arrow อย่างเดียวนะครับผม อ่ะ เรื่องของของหมดไปแล้ว ทีนี้มาดูที่เรื่องของสกิลกันบ้างนะครับ สกิล Hungering Arrow นะครับ ผมจะใช้เป็น Devouring Arrow นั่นเองนะครับ Devouring Arrow มีความสามารถในการที่ เมื่อมันทะลุเป้าหมายนะครับ มันจะทำ damage แรงขึ้น 70%นะครับ ทุกครั้งนะที่ทะลุนะครับ พอทะลุ 1 ครั้งแรงขึ้น 70 กลับมาทะลุอีกหนึ่งรอบแรงขึ้นไปอีก 70 70 70 ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าธนูลูกหนึ่งชิ่งได้ 5 รอบเนี่ยก็เอา 70 ไปคูณ 5 ได้เลยนะครับ โอเคไหม อีกหนึ่ง rune นะครับที่หลายๆคนก็มักจะใช้กันนะครับก็คือ Shatter Shot นั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถของ rune นี้ก็คือ เมื่อมันทะลุเป้าหมายนะครับ มันจะแยกลูกธนูออกเป็น 3 ลูกนั่นเองนะครับ เอามาใช้เคลียร์มอนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เอามาใช้ฆ่าบอสเนี่ยผมว่า damage มันอาจจะน้อยกว่า Devouring Arrow ไปหน่อยนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากลองใช้ก็สามารถใช้ได้ทั้ง 2 rune เลยนะ แล้วก็ไปลองเทียบกันเอานะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็เลือกใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Shatter Shot กับ Devouring Arrow นะครับผม ถัดมานะครับเป็น Skill Strife นะครับ rune ที่ใช้จะเป็น Drifting Shadow นะครับ มีความสามารถในการเพิ่ม Movement Speed 100%นะครับผมทำให้วิ่งเร็วมากๆนะครับ ถัดมานะครับสกิลอีกหนึ่งสกิลที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือ Smoke Screen นะครับ rune เป็น Vanishing Powder นะครับ rune นี้จะทำให้เราเนี่ยลด cost นะครับที่เป็น cost ของ Discipline หรือว่า หลอดสีฟ้านะครับทำให้มันไม่ต้องใช้นะครับ แต่ว่า cooldown เนี่ยจาก 1.5 วิเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น 6 วิแทนนะครับ แต่ว่าเรามีลด cooldown อยู่นะครับ ก็อาจจะเหลือสักประมาณ 3 วิ ซึ่งผมว่ามันก็โอเคแล้วนะครับ Smoke Screen เนี่ยจะทำให้เราเป็นอมตะ 1 วินาทีนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้พลิกแพลงใช้หลบสกิลใช้อะไรได้ต่างๆนานาแล้วแต่เราจะใช้นะครับสำหรับบางคนก็อาจจะเลือกใช้เป็น Shadow Power นะครับ rune เป็น rune Gloom นะครับ rune นี้เนี่ยทำให้เราได้ลด damage 35%นะครับ เป็น rune ที่ทำให้ถึกขึ้น นะครับ แล้วก็ตัว Shadow Power เองเนี่ยก็ทำให้เรามี Life per hit เพิ่มขึ้นด้วยนะครับทำให้เรายิงดูดเลือดได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ ก็แล้วแต่นะครับเลือกใช้เอาว่าจะใช้ Shadow Power หรือ Smoke Screen นะครับ ถัดมานะครับเป็น Fan of Night นะครับ Fan of Night rune เป็น Blade Armor นะครับเอามา buff นะครับเมื่อกดใช้ Fan of Night เนี่ยจะได้เกราะเพิ่มขึ้น 40%นะครับเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับได้ Armor เพิ่มขึ้น 40%นั่นเองเนาะก็ถึกขึ้นอีกแล้วนะครับ ถัดมาเป็น Vengeance นะครับ rune เป็น Dark Heart นะครับเอามากัน damage 50% นะครับจาก rune Dark Heart นั่นเองเนาะ เวลาแปลงร่างเนี่ยก็จะได้ ความสามารถเพิ่มขึ้นก็คือไม่ติด CC นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็มันยังมี Homing Rocket ด้วยนะครับทำให้ damage เพิ่มขึ้น 40%ด้วยนะครับแล้วก็ ยิง เขาเรียกว่า sight gun นะครับยิงแล้วมันจะทะลุเป้าหมายนะครับเป็นปืนที่แบบติดหลังติดไหล่นะครับยิงทะลุเป้าหมายนะครับ4เป้าหมายนั่นเองนะครับเอ้ยยิงแล้วทะลุเป้าหมาย4อัน4อัน นะครับ 60% damage นะครับจริงๆอันนี้ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แต่ว่า 40% damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ Homing Rocket ก็ค่อนข้างแรงนะครับการ CC เนี่ยคือความดีงามของสกิลแปลงร่างนะครับ ถัดมาเป็น Companion นะครับ สกิล Companion คือสกิลเรียกสัตว์ต่างๆนานานะครับก็ใช้เป็น rune หมูป่า นะครับผม ก็คือ สกิลเนี้ยค่อนข้างจะดีก็คือเวลาเป็น passive เนี่ยก็คือไม่ได้กดสกิลเนี่ยจะทำการเพิ่ม Life Regeneration นะครับแล้วก็ได้รับ Resist All Element 20%ด้วยนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าเกิดกดใช้นะครับ หมูป่าเนี่ยมันจะชาร์จมาหาเราแล้วก็ทำการ taunt ศัตรูรอบๆตัว 20 หลานะครับไปโจมตีหมูป่าแทนก็เป็นของที่ดีมากๆนะครับเอาไว้หลบเท้าได้ค่อนข้างดีนะครับให้หมูป่ารับแทนเนาะก็กดให้ถูกจังหวะแล้วกันนะครับผม Passive นะครับ จะใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะแต่แบบใช้อะไรก็ได้จริงๆนะครับสำหรับ Demon Hunter นะมันเป็น Passive ที่ sup ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ Passive ของ Demon เนี่ยก็เลือกใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่คิดว่าค่า Haste ไม่พอนะครับให้เลือก Passive Night Stalker มาใช้นะครับเพราะว่ามีความสามารถในการ generate ค่า Haste เพิ่มขึ้นอีก 4 หน่วยนะครับ Primary Skill นะ จะ generate ค่า Haste เพิ่มขึ้นอีก 4 หน่วย จากเดิมเนี่ยมัน generate แค่ 4 เพิ่มมาอีก 4 ก็จะเป็น 8 นะครับผมก็เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อีกสกิลที่ผมเลือกใช้เป็น Crew of the Week นะครับ Crew the Week Crew the Week นะครับโจมตีมอนที่ติด slow แรงขึ้น 20%นะครับ Numbing Trap เอามาลด damage ของศัตรูนะครับ 25%สำหรับศัตรูที่ติด slow นะครับ แล้วก็โดนตี โดน hit จาก Fan of Night โดน hit จาก Spike Trap โดน hit จาก Caltrop โดน hit จาก Grenade โดน hit จาก Sentry นะครับ ก็จะโดนลด damage ลงไป 25%เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ เอามาลด damage มอนนะครับ สุดท้าย Leech เอามาเพิ่ม Life per Hit นะครับ จริงๆ จะไม่ใช้ Leech ก็ได้นะ จะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่แล้วแต่นะครับว่าจะอยากจะได้ passive แบบไหน passive แบบถึกๆ หรือว่า passive แบบเพิ่มโจมตีนะครับ ก็เลือกใช้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเราก็ได้รู้เรื่องของ skill แล้วก็เซตกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลงลิฟต์กันนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็นชั้น 85 แล้วกันนะครับ เพื่อให้ดูว่าประสิทธิภาพเซตมันโอเคขนาดไหนนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือค่า haste ของ Demon Hunter นะครับกับสกิล Primary ของ Demon Hunter เนี่ยมันค่อนข้างพิเศษกว่าอาชีพอื่นๆนะครับ เวลาเราเสียค่า haste ไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นอาชีพอื่นๆ เวลาเรายิง Primary Skill นะครับเวลาเราใช้ Primary Skill เราจะต้องยิงให้โดนมอนนะครับเพื่อที่จะให้มันรีค่า mana ของเรา แต่ Demon Hunter นั้นไม่จำเป็นนะครับยิงเฉยๆค่า mana ก็รีนะครับต่อให้ยิงโดนหรือไม่โดนรีหมดเลยนะครับรีขึ้นมาเต็มหลอดแล้วเห็นไหมนี่คือความพิเศษของ Primary Skill ของ Demon Hunter นั่นเองนะครับ เอาล่ะมาที่วิธีการเล่นกันนะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆก็คือเราจะคลิกขวาค้างนะครับ เพราะว่า strike ผมอยู่คลิกขวาเนาะคลิกขวาให้เราใช้ strike ค้างได้แบบนี้นะครับ ในขณะที่เราคลิกขวาค้างไว้ เราจะกด shift ค้างไว้ด้วย เพื่อกดคลิกซ้ายรัวๆนะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าโมเมนตัมของผมเนี่ยมันขึ้นมา 20 นะครับ ขึ้นมา 20 วิตลอดนะครับ จะไม่ลดลงจาก 20 วิเลย เพราะว่าผมคลิกซ้ายตลอด แล้วก็ที่สำคัญคือผมสามารถหมุนตัวได้ตลอดด้วยนะครับ ค่า haste ก็ไม่ลดเช่นกัน นี่คือความดีงามของNight Stalker นะครับ Passive นะครับ แล้วก็การคลิกซ้ายรัวๆนั่นเองนะครับ พอเราทำได้แบบนี้แล้วนะครับ มือที่เรากด shift ค้างไว้เราจะเตรียมไปกด skill นะครับ แล้วก็กด Vengeance แล้วก็เข้าสนามได้เลยนะครับ เข้าสมรภูมิได้เลย ก็ยิงไปแบบนี้ครับเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดมอนไม่มีนะครับ ก็ไหลไปกดปล่อยคลิกซ้ายบ้างก็ได้นะครับ ให้มันไหลไปเรื่อยๆนะครับ มันจะวิ่งเร็วกว่าเราคลิกซ้ายย้ำๆนะครับ เวลาคลิกซ้ายย้ำๆเนี่ย เราจะหยุดประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันยิง skill ปกติอะเนาะ พอเจอฝูงมอนนะครับ อย่าลืมว่า skill หนึ่งเนี่ยเราใช้หลบ skill ต่างๆนานาได้ ถ้าเกิดมี skill แรงๆมาบอสจะใช้ skill แรงๆที่แบบฆ่าเราใน one hit เนี่ยเราก็ใช้ skill หนึ่งหลบได้นะครับ แล้วก็ Fan of Night เนี่ยกดเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปอีกสักห้องหนึ่งแล้วกันเนาะ คลิกขวาค้างนะครับไปเรื่อยๆกด shift ค้างไว้ด้วย แล้วก็พอเจอฝูงมอนเนี่ยก็คลิกซ้ายรัวๆนะครับ อันนี้ผมลืมกด Vengeance นะครับ Vengeance เนี่ยห้ามลืมกดนะ เพราะว่ามันอยู่ได้แค่ 20 วิเองนะครับ กดบ่อยๆนะครับ ถ้ามี Vengeance เนี่ยสบายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ skill หนึ่งเนี่ย Smoke Screen เนี่ยทำให้หลบ damage ช่วงฉุกเฉินได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อกี้เลือดไหลไปค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าก็ยังยืนได้นะครับ ถ้าเกิดมอนเนี่ยมันมีความสามารถในการแบบ ความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดค่อนข้างสูง ก็ออกมาไกลๆแล้วก็ยิงได้นะครับ ตายอีกแล้วลืม <laughs> กด skill หนึ่งนะฮะ เวลาเข้ามาอยู่ในฝูงมอนเนี่ย ถ้าเกิดกลัวจะตายนะครับ กด skill หนึ่งเข้าไปได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่โดน damage แน่นอน นะครับ บางทีเราเผลอแบบคลิกเดินไปใกล้ฝูงมอนมากเกินไปนะครับ ก็ skill หนึ่ง smoke screen เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ในการที่เราจะเอาตัวเองออกมาจาก team fight ว่าเอาตัวเองออกมาจากกลุ่มมอนนะครับ <laughs> เล่น ROV มากไปหน่อยนะครับช่วงนี้ ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่า พอกด skill หนึ่งเนี่ยอมตะ1วิเนี่ยมันก็รีเลือดมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ มอนอยู่ไกลๆเนี่ยเรายิงได้สบายๆนะครับ เวอร์วินเนี่ยยังต้องเข้าไปใกล้ๆนะแต่อันนี้คือไกลๆได้นะครับจะเข้าไปคุกวงในก็กด smoke screen เข้าไปได้นะครับแบบนี้นะครับ รับรองว่าค่า haste ไม่หมดแน่นอนนะครับถ้าทำตามวิธีนี้นะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองกันดีกว่านะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเซตนะครับ Gears of Dreadlands นะครับหรือว่าเซต God นั่นเองนะครับถือว่า God สมชื่อจริงๆนะครับสำหรับ Demon Hunter ในซีซั่นนี้นะครับก็เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าผมมีไลฟ์นะครับทุกวันเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับยังไงก็ฝากมารับชมกันด้วยละกันนะครับอยากให้มารับชมกันเยอะๆนะครับแล้วก็เผื่อใครมีคำถามอยากจะถามในช่วงไลฟ์เนี่ยผมจะได้ตอบแล้วก็จะได้เห็นภาพด้วยนะครับจะได้ทำให้ดูว่าทำแบบไหนอธิบายแบบไหนนะครับจะได้เห็นภาพมากกว่าตอนที่ผมพิมพ์ตอบนะครับใครที่มาถามในแชทเนี่ยก็อยากให้มาถามในช่วงไลฟ์กันมากกว่านะครับผมก็จะได้มีเวลาตอบในช่วงนั้นเยอะๆด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับไลฟ์นะครับทุกวันเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับที่ Channel YouTube Channel นี้นั่นแหละนะครับเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมกันแล้วก็ขอลาไปก่อนจนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับผม